สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นก็อยู่ที่สถานีรถไฟ Kunming นะคะ วันนี้เป็นจะมาลองนั่งรถไฟค่ะ จากสถานี Kunming ไปที่บ่อหานค่ะ ตลอดเส้นทางนะคะจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง และก็ในในรถไฟนะคะ จะมีอะไรที่น่าสะดวกสบายแล้วก็น่าสนใจบ้าง ตามเป็นไปชมกันเลยค่ะ
OK。
谢谢。
别怕吃怎么样？好，来，三、一、二、三，OK。